วันนี้ผมได้มาอยู่กับบอสกุมภาปุยฟ้าผู้ก่อตั้งแอป Droprich นะบอสครับ
ครับผมครับผม
วันนี้บอสคิดอะไรทำยังไงอยากให้กับผู้คนได้มาเรียนรู้แล้วก็ความมั่นคงที่บอสสร้างอยู่
คือที่เราก่อตั้งออฟฟิศขึ้นมานะครับเพราะว่าต้องการที่จะฝึกสำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจจริงๆสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้การทำธุรกิจอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองและไม่มีสถานที่ศึกษาแล้วก็เล่าเรียนก็สามารถเดินทางเข้ามาเรียนที่นี่ได้เพราะตั้งใจอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีเครื่องจักรผลิตเงินมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็อยากจะเรียนเชิญเพื่อนๆทุกๆคนที่แบบว่าอยากจะทำธุรกิจเป็นอยากจะมีรายได้เพิ่มนะอยากจะแก้ปัญหาทางการเงินก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ที่นี่ได้ครับผม
ครับ ครับ ตอนนี้บอสกำลังจะพัฒนาแอปพลิเคชันด้วยปี 2024 บอสมีโครงการที่จะพัฒนาแอปเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้แผนถือว่าเยอะเลยอันดับแรกเลยนะที่จะมีเพิ่มเข้ามาอันดับแรกเราจะเปลี่ยนหน้า ช้อปปิ้งใหม่เราจะใส่ศาสตร์ของการขายเพื่อดึงดูดทำให้ลูกค้าในช้อปปิ้งได้ง่ายขึ้น แล้วก็ CS ก็จะมีลิงก์สามารถที่จะสมัครเข้ามาแล้วก็สามารถแชร์ได้เลย
ทำได้เลย
ทำได้เลยและที่สำคัญน่าตื่นเต้นคือว่าแอปเราเนี่ยสามารถแชทหากันได้
ว้าว
นะแชทหากันได้นะครับแล้วก็จะมีอัปเดตฟีเจอร์อีกหลายตัวเลยตื่นเต้นมากๆสำหรับแผนอัปเดตแอปนะแล้วก็ ระบบต่างๆก็จะอัปเดตเข้าไปนะเพราะเขียนเสร็จแล้วประมาณ 4-5 ตัวแล้วเราอัปเดตเข้าไปประมาณปีใหม่นี้ เราจะเริ่ม run ตั้งแต่เดือนมกรานี้เลย
ปีใหม่เลย
ใช่ครับประมาณมกรานี้เลย ประมาณนี้
แล้วที่เนี่ยคือจะมี training ตลอดเลย
จะมีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เราทำสิ่งนี้ไว้เพื่อรองรับแล้วก็เพื่อความมั่นคงให้กับทุกคนได้เห็นว่าเราทำจริง
ใช่ครับ
แล้วก็ที่นี่บอสทุ่มทุนไปเท่าไหร่
ประมาณ7 ล้าน ประมาณ7 ล้าน
รู้สึกแบบว่าชื่นอกชื่นใจแล้วเห็นน้องๆเขาได้กันโอ้โหเยอะแยะมากมาย
คือตอนนี้ถ้ารวมแล้ว3 ปีในยอดขายก็เกินประมาณ1,000 ล้าน แต่มูลค่าของแอปที่เราพัฒนาไปเนี่ย จ่ายค่าโปรแกรมเมอร์ค่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยรวมๆแล้ว70 ล้านบาทเฉพาะค่าแอป
โอ้เยอะมากปีหนึ่งเรียกง่ายๆว่าเดือนเดือนหนึ่ง
ใช่ จ่ายประมาณ3 ล้าน ค่าพัฒนาแอป
คนที่ไม่เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองไม่เป็นไม่เก่งไอ้คนนี้เขาไลฟ์เก่งคนนี้เขาทำคลิปเก่งเรา
ที่นี่มีสอนครับเพราะว่าคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะไม่เคยทำไม่เป็นไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงต้องเข้ามาฝึกต้องเข้ามาเรียนรู้เพราะว่าการที่จะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จคนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าเฮ้ยจะต้องมีเงินก่อนจริงๆไม่จำเป็น
ครับ ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วต่อให้มีเงินเยอะแต่ถ้าเราขายไม่เป็นทำการตลาดไม่เป็นก็ทำยากแต่ที่จะฝึกให้ทุกคนทำเป็นจริงๆนะเพราะฉะนั้นสามารถเข้ามาเรียนรู้ที่นี่ได้แล้วก็ฝึกฝนนะไม่เกินปีนึงทุกคนเติบโตแน่นอน
มันมีคำคำหนึ่งบอสบอกว่าขอให้อยู่กับผม3 ปีขยายความมา
เพราะว่าการที่จะเปลี่ยนชีวิตผู้คนเนี่ยมันต้องเปลี่ยนข้างในเปลี่ยน mindset
ความคิด
เปลี่ยนวิธีคิดใช่แล้วการที่จะเปลี่ยนผู้คนเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเปลี่ยนกว่าคนคนนึงจะมีความรู้ความเข้าใจในหลักของการทำธุรกิจอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีหลายศาสตร์หลายแขนงไม่ว่าจะเป็นการขายจิตวิทยา mindset วิธีคิด แล้วการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนี่ต้องเรียนรู้ ประมาณนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้นะครับแต่ถ้าเข้าใจในสิ่งที่ที่นี่ถ่ายทอดไปทุกคนสำเร็จได้แน่นอนเพราะว่ามันการทำธุรกิจมันคือหลักของการเหตุและผลถ้าเรามีเหตุที่ถูกต้องเราก็จะมีผลลัพธ์ที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นทุกคนมีโอกาสสำเร็จได้ทุกคนแน่นอน
ที่บอสทำระบบไว้เนี่ยก็คือการสอนในกลุ่ม Mindset ห้องนั้นหลายคนบอกมาว่าเป็นคลังสมบัติแห่งความรู้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
บอสทำไมคิดทำระบบให้คนเข้าไปเรียนในนั้นได้ง่ายๆอย่างเงี้ย
เป็นว่าเพราะว่า ความคิดคือทุกสิ่งทุกอย่าง ชื่อกลุ่มของเราคือชื่อกลุ่ม mindset mindset สำคัญกว่าวิธีการเพราะวิธีคิดได้เดี๋ยววิธีการมาเองเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเข้าไปเรียนรู้เข้าไปซึมซับเพื่อปรับเปลี่ยนภายในโลกภายในของเรา
ครับ
โลกภายในของเราดีโลกภายนอกก็ดีชีวิตก็จะสดใสแน่นอน
บอสยังสอนวิธีการใช้เงินด้วย
ใช่ครับเพราะว่าความร่ำรวยนั้นเกิดจากการที่เราใช้ตังค์ เพราะว่าการใช้ตังค์มีอยู่สองแบบใช้ให้คนอื่นรวยกับใช้ให้ตัวเองรวยขึ้นแค่เราเรียนรู้วิธีการใช้ตังค์เราก็สามารถที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วก็สามารถร่ำรวยได้ แต่ถ้าไม่เข้าใจเรื่องเงินต่อให้มีเงินมากมายก็จะกลับไปยากจนอยู่ดีเหมือนคนถูกหวยมีตังค์90 ล้านผ่านไป3 ปีกลับมายากจนเหมือนเดิมเขาเป็นคนจนที่มีเงินแต่เขาไม่ใช่คนรวยแต่คนรวยที่แท้จริงคือรวยจากข้างใน ถ้าข้างในรวยเดี๋ยวคุณจะมีตังค์เอง โอเคประมาณนี้ครับเลยอยากจะสร้างระบบสร้างขึ้นมาเพื่อปรับเปลี่ยนให้มันรวยมาจากข้างในจริงๆพอข้างในเรารวยแล้วเดี๋ยวทรัพย์สินเงินทองทุกสิ่งอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
โอ้โหเข้ามาเรียนครับที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายบอสกุมภาปุยป้ายผู้ก่อตั้งแอปดอกลิด
ใช่ครับ